เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีมิรักแฟนเกมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTAV กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กัน ในเกม GTAV เหมือนเดิมนะวันนี้เราจะมารีวิวรถนะครับผม เป็นรถ GTX นะครับผมเป็นรถที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious ภาคที่เจ็ดนะครับผมเจ็ดหรือแปดไม่แน่ใจนะอาจจะแปด ไม่แปดก็เจ็ด ผมว่าแปดนะครับผมอ่ะผมว่าแปดแล้วกัน แปดก็แปดนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถคันนี้ครับผมเจ้า GTX ครับผมบอกบอกเลยว่าในหนังเนี่ยคือแบบว่ามันแรงมากนะคือรถแบบ รถของเพื่อนพระเอกห้าคันเนี่ยมันก็ว่ามันจะหยุดไม่ได้อะแรงมากแล้วเกียร์ก็เป็นเกียร์แต่งเลยนะครับผมตรงนี้เจ้าคันนี้ก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าคันนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นผมต้องขออภัยในด้านเรื่องเสียงด้วยนะครับผมอาจจะเบาไปหรือดังไปเนี่ยผมต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะพอดีว่าไมค์เนี่ยมันเป็น ไมค์ที่มาหูฟังนะคือตอนนี้ผมผมสั่งไมค์มาแล้วแต่เพียงแต่ว่ามันแจ็คตัวเสียบมันยังไม่มีนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปซื้อนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวรถกันดีกว่านะครับผม แต่ดู body ภายนอกก่อนนะครับผมว่ามันจะ สวยขนาดไหนครับผม งอคืออันนี้คือสีเหมือนในหนังนะอันนี้คือทุกอย่างเดิมๆยังไม่มีการแต่งไม่มีการอะไรทั้งนั้นนะครับผม โอเคครับ ผมว่าโมเดล ภายนอกเนี่ย ละเอียดดีมากครับงานดีมากแล้วก็เออผมให้แบบ เต็มสิบนี่ผมให้ ให้สิบเลยนะนะครับภายนอกเราไปดูภายในกันดีกว่าครับผม ไปขึ้นรถ เฮ้ยมีถังไนตรัสอยู่อยู่ตรงกลางด้วยอ่ะ โอเคครับผมอ่า เราดูภายในกันดีกว่าครับผม อืมเอ้ยเขียนไม้ไม่มีภายในผมว่างานก็ ผมให้ห้าคะแนนนะประมาณห้าคะแนนก็ถือว่าโอเคไม่ขี้เหร่มาเกินไปครับไม่หยาบเกินไป โอเคครับเดี๋ยวเรารถไปลองดีกว่า let's go อืม ไปลองที่ไหนดีอืมถ้าลองก็ต้องลองเส้นนี้แล้วกันนะครับผมขออนุญาต มาร์ค โอเคครับผมตอนนี้เราก็วาร์ปมาถึงจุดที่เราจะลองรถแล้วครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าว่า เดิมๆเนี่ยมันจะทำความเร็วได้ที่เท่าไหร่นะครับผมไป ผมว่าแรงเลยนะคือแบบอันนี้คือเดิมๆนะไม่มีการแต่งเลยนะครับผม ร้อยแปดร้อยเก้าครับผม ร้อยเก้า ร้อยแปดร้อยเก้านะ อ๋อเฮ้ยก็เอ้ยเดี๋ยวก่อนไปไป คือผมว่า แรงเหมือนในหนังเลยอะนะครับผม แล้วก็คลาสสิกด้วยนะครับผมอ่าไป โอ้ โห เดี๋ยวต้องลองอัดทางตรงดูนะครับว่าว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเคครับอัดไป โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไปลองทางตรงกันดีกว่าครับผม
A few moments later.
เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลองทางตรงนะครับผมเห็นข้างหน้านะแม่มันจะเป็นค่ายทหารนะผมมาลองอัดตรงเนี้ย แล้วโดดข้ามไปในค่ายทหารเลยนะคือโดด ไม่รู้มันจะเลยหรือเปล่าจะเลยไหมหรือว่าจะตกในค่ายทหารไหม ไป ก่อนอื่นต้อง burn กันครับ burn ก่อน let's go มาแล้วครับผม อ๋อ ออกตัวแล้วครับผมตอนนี้เอ้าไม่เป็นไรครับ ยังไม่เสียหลักเท่าไหร่ครับผมไปแล้วครับ จะข้ามได้หรือเปล่าครับผมร้อยแปดสิบตอนนี้ ขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ย เออ
Make no fucking sense.
โอ้ my god เอาใหม่ โอเคครับเพื่อนเมื่อกี้มันไม่ผ่านนะเดี๋ยวเรามาลองใหม่ let's go ไป เมื่อกี้เหมือนเราอาจจะเสียความเร็วนิดนึงนะครับอาจจะเสียอาจจะสะดุดนิดนึงนะครับเลยเลยรอบมันเลยไม่ได้ครับผม <laughs> ไป รอบนี้ร้อยเก้าครับจะผ่านหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห โอเคครับผ่านมา แต่ทุลักทุเลเหลือเกินครับผมไป เดี๋ยวซ่อมหน่อย โอเค อ่าจะให้มันเป็นสภาพนี้ไปเลยมันก็มันก็ไม่ใช่นะ โอเคครับ อ๋อ สะ เฮ้ยเครื่องบินอะไรวะ เอาละครับผม อัดคู่เครื่องบินเลย โอ้ ไปแล้ว โอ้โหได้ร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อู่เอาไปแต่งกันดีกว่าดูที่ว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผมไป
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงอู่แล้วเดี๋ยวเรามาแต่งกันดีกว่านะครับจากเดิมที่วิ่งได้ร้อยเก้าเนี่ยเดี๋ยวดูว่าถ้าแต่งแล้วเนี่ยมันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผมอย่างที่บอกนะคือ ของแต่งเนี่ยมันอาจจะยังไม่ครบนะครับยังเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยผมยังเล่นไม่ไปที่ไหนเลยนะครับผมโอเคแต่งแค่ไหนได้แค่นั้นแล้วกันโอเคครับผม ไปครับใส่ให้หมดมีอะไรให้สุด <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะขับเจ้า GTX คันนี้ไปทำภารกิจของเออแฟรงกินด้วยนะครับผม ได้ไปวันนี้จะไปบู๊กันนะไปบู๊ดุเดือดแบบเลื่อนพาดเลยครับผม อืมสีไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับผมนิดนึง
Ruining my work playing backseat Twister.
เฮ้ยพอโหลดต่ำแล้วดูดีมากเลยนะ โอเคครับผม ที่จริงมันใช้มอสแต่งก็ได้แหละ แต่แต่คือแบบว่า มันไม่ได้อรรถรสเหมือนแต่งรถไง แต่งรถมันก็ต้องเอาเข้าอู่ใช่ไหมครับผม ไป เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับผม ผมรู้สึกว่ามันจะแรงกว่าเดิมนะ อ๋อ เพราะรอบนี้มีเทอร์โบแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทางเรียบแล้วกันครับผม โอเคครับผม ต้องมาลองเส้นนี้ครับผม ไป อืม โห ขึ้นรอบขึ้นดีจังเลยอะ ร้อยเจ็ด ร้อยแปดครับผม ร้อยเก้าครับผม เกียร์หกแล้วครับ ร้อยเก้า โอ้โห สองกว่าแล้วครับผม เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่ลง สองแล้วครับ สองกว่าครับผม ตันแล้วครับผม อันนี้คือยังแต่งไม่สุดนะ นะครับผม ถ้าเพื่อนเอาไปแต่งสุดเนี่ย มันอาจจะเกินสองไปก็ได้ครับผม เฮ้ย สองร้อยแล้ว สองแล้ว ตันแล้วครับ เสียงเครื่องในตันแล้ว สุดแล้ว สุดแล้ว ลากสุดแล้ว ได้แค่นี้จริงๆครับผม โอเคครับผม ไม่เป็นไร ได้แค่นี้ก็แค่นี้ครับผม โอเค โอ้โห สวยจริงๆคันนี้ ภายนอกนี่ผมให้แบบ อย่างที่บอก สิบเต็มสิบเลยครับ โอเคครับ ก่อนจะปิดคลิปไป เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันดีกว่า let's go
A few moments later.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดรับภารกิจแล้ว เราไปรับภารกิจในบ้านแฟรงกิ้งกันดีกว่า ไป เข้าไป เดี๋ยวเวลาเนี่ยจะ skip ไปตอนที่แบบว่า ยามเย็นนะครับผม ไปฟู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 เรียบร้อย ข้ามมาเลย เฮ้ย มีแต่คนดีด มีแต่คนดีด <laughs> เอาละครับ
Let's go to the gun store.
อ่ารถเราจอดอยู่นู่นนะครับผม ไป สหายขึ้นรถ let's go ไปครับผม
This fly ass motherfucker for a minute. Check him out.
ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวมันจะพาเราไป ร้านปืน
He got his swag on, right?
เออ
I hope he don't think he gon' fuck us 'cause he looking pretty, but I ain't going to business, homie.
มันจะพา เราไปร้านปืน ไปซื้อ ปืนนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอร้านปืนครับ
Stretch, you got your fucking nerves giving your his.
ผม ไป เอาละครับเพื่อน ตอนนี้เรามาถึงร้านปืนแล้ว แต่เราเข้าไปเลือกปืนกันดีกว่า ไปแล้วครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตเลือกปืนก่อนนะ โอเคครับผม ไป เอาละครับเพื่อน ตอนนี้เราเลือกปืนเสร็จแล้วเราไปบูดีกว่าครับผม มันจะให้ไปทลายแก๊งคู่อริหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แก๊งมันเลยนะครับผม
With my
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่จุดภารกิจนะที่เรา จะเข้าไป
This ain't new age shit. It's fact.
ทำการ เอ่อฆ่า
You get what you give, fool.
ล้างโคตรพวกมันนะครับผม
You been getting dick, but you ain't giving it, huh?
ทางไหนวะเออทางนี้ทางนี้โอเค let's go เข้าไป
Some mark talk like that to an O G?
C G F has changed, man. No wonder the hood is so lame right now.
ตรง นี้นะครับผมโอ เคครับจอดรถครับผม
All right, homie, we meeting in here.
เตรียม อาวุธให้เรียบร้อยครับผมไป เดี๋ยวเตรียมก่อน ต้องเตรียมผมขอเป็น เอาละครับเพื่อนตอนนี้เราเตรียมอาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราอาวุธเรา
It's the kind of spot where we ain't gonna be disturbed.
standby แล้วเดี๋ยวเราไปบู๊กันข้างในดีกว่า
That's what the fuck worries me.
ไปครับผม
I'm more of a hide in the plain sight type of nigga.
โอเคครับอาวุธเตรียมพร้อมครับผมไป
Ha ha ha!
ฮ่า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 
What's up, fool?
What up with
เหมือนมาเจจะสักอย่างครับ skip เลยครับผมข้ามไปเลย
Got that shit?
Let's go let's go let's go come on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  let's go
G set us up.
โอ้ย
I said lay low after you got cropped.
You ain't no mother.
เฮ้ยเปลี่ยนกับกูทุกคนทำไมเอ้า โอเคครับ
Fucker, that ain't me.
I can see that.
เฮ้ยอะไรเนี่ย
Baller, bitch.
ตายตายตายมาจุกกระสุน โอเคอุ้ย เรียบร้อยครับผมไป let's go
What the fuck you get us into?
go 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 ไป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  ข้ามมาได้หมด ระวังนะเพื่อน เฮ้ย
Dumbass baby G.
เรียบร้อยครับผมเสร็จไปครับ
No fool. Families ain't no more.
ระวังนะเพื่อนระวังระวังมาแล้ว โอเคลบไป
Your homie dead.
บรรจุกระสุน ยิง อยู่ไหนวะ วะ เอา let's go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 เฮ้ย
Man, I don't want your clumsy ass falling down these stairs, fool.
ไปครับ มันอยู่ข้าง ล่างโอเค
Before blood got spilled all over the place.
ไปครับต่อครับผมบรรจุกระสุนเรียบร้อยครับผม โอเค ไปเปิดตู้ไป เรียบร้อยครับผม โอเคครับ ไปบรรจุกระสุนเดินต่อ หมดหรือยังครับน่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้วนะน่าจะหมดแล้ว มาต่อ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 โอเค let's go ไป come on เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วลงไปลงไป go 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 ข้ามมาได้หมด
Fuck you.
สองกันนน ครับเปลี่ยนเป็นเขา
Man, I ain't going down for you.
เฮ้ยต้องเปลี่ยนอาวุธแล้ว ครับผม กดแล้วกันครับ โอเคครับ ยังใช้กดแล้วจังหวะนี้ ไป go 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 go
You see that?
Well, move, shit, we gotta go for this shit spread.
Never trust the Ballas, huh?
ยิงครับมัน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 โอเคโอเค
And I'm taking away from this shit.
เรียบร้อยครับผมไป
Have a motherfuckers. Nigga, get down or lay down.
ตายครับผม เตรียมพร้อมบรรจุกระสุนเรียบร้อย
Shit,
ต่อครับ ผม
I don't need to see you.
โอเคครับผมเฮ้ย ตบ เออ ตายซะโอเคเรียบร้อยครับผม เตรียมพร้อมครับผมไป
Hey, here's the
Through the fire exit. Come on.
โอเคฆ่ามันทั้งหมด
Hey, one time.
We ain't going nowhere with that chopper on us.
ตายครับผม เฮ้ย ถอยหอยล่วง มาแล้ว Let's go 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 อยู่ไหนวะเนี่ยหอยอยู่ไหนวะเนี่ย go ไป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 
Don't get taken for some shit, homie.
ไหนวะ
We almost out of here.
ไปครับผม ไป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  go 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 เดี๋ยวเราต้องหนีนะ ถ้าจำผิดเราต้องหนีแล้วใช่ไหมเนี่ย ไปครับ เอ้ย ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย ตก ขึ้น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 
Come on, homie. We coming.
เฮ้ย
Franklin gonna be fine in the pen. Let's leave.
ไปครับผม ไป go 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 อยู่ไหนแล้ว
That's it. That's it. We roll. Now take us somewhere where we can get it in, homie.
Oh, you ain't just do that.
ขึ้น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 แล้วขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ โอเค ครับผม
What the hell you walk me into back there? Shit, man, you the one popped his ass.
โอ้
I did the necessary.
เอาแล้วครับผมก็ เสร็จภารกิจเป็นที่
Thank you for that, dog.
This all on you, L D, lanky dumbass.
เรียบร้อยครับ ผม ฉากบู๊ดุเดือดเลือดพล่านเป็นไงครับผม
Me? Hey, I ain't know the fools was gonna roll on us.
ไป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 
If you started something with the Ballas, shit, I don't care if you C G F for life, man.
เหมือน แบบเหมือนมันเป็นแก๊ง คู่อริ กันอ่ะเอ อแล้วเราก็แบบ
You done.
มาทลายแก๊งมันเหมือน แบบขัดผลประโยชน์กันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
Done, you dig? Actually,
นะโอเคครับไปกลับ
we ain't C G F for life, 'cause all that means we giving you money for nothing.
บ้านกันดีกว่า
We got our own shit now, homie.
นะครับผมไป ถึงบ้านแล้ว
Foreign gangsters.
Oh, no, no, he don't mean that, Loc. F just talking inside his neck.
เสร็จไป อีกภารกิจนะ ครับวันนี้นะครับผม
I'ma reach cross lines, all right? Conversate with the purple homies.
โอเค
Yeah, yeah, that's a good idea, man.
ถึงแล้วรถไปจอดไหน
Smart shit.
โอ เคครับผม
Here we are, man. You gonna hang with your auntie while the men break it off.
โอเค
Shut the fuck up.
Hell no, nigga.
เฮ้ยไม่ เอานะเพื่อน
You sounded more and more like us.
นายก็รู้นี่ว่าโอเคครับผม เอาละครับก็จบไปอีกภารกิจเรียบร้อยนะครับผมอย่างเป็นทางการแล้วก็ได้เสร็จภารกิจวันนี้ก็จบภารกิจไปละนะครับก็ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับแล้วเจอกันครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย